ดูอยากจะฟ้าแม่
เอาไหม <laughs> ทำหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ตัวอื่นยังไม่กินลูกรออีกเพียบ
อ่ะสูตรนี้ ป้องกันการเกิดนิ่ว
มาแล้วมาแล้วตับก็มาตับก็มา ว้าวมือพิเศษ Maxima มะลิมาแล้ว
ไม่เอา
เร็วๆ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 ใครอยากกินเร่งเข้ามาเร่งเข้ามาแม่แพทจะเปิดซองแล้วน้ำเหนือ Maxima ปกติเราเห็นแต่
อาหารเม็ด
อาหารเม็ด
วันนี้ร้านเปิ้ลมี
วันนี้มาในรูปแบบอาหารเปียก สี่สีสี่ซอง
อาหารเปียก สี่สูตร
สี่สูตรสี่แบบ
จริงๆมี5เราได้แค่4
อ่ะลุย
โอเค
อ่ะซองแรก
สีส้ม Hair and Skin
Hair Skin
บำรุงขน
Hair Skin แต่มะลิพร้อมกินมากๆว้าวแกแล้ว
บำรุงขน และผิวหนัง
เนี่ยมะลิเนี่ยขนรุดบ่อยต้องบำรุง
<laughs> เอามา เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในก่อน โอ้อ่ะดม
ดมซะดมซะ ดมสิ
หอมไหม
หอมไหมหอมไม่รู้เปล่าเลียปากแผลบๆแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทก่อน ดูข้างในหน้าตาเป็นยังไง นี่คือหน้าตาเอ้ยอย่าพึ่งดิเดี๋ยวลูก ไม่รอเลยไม่รอเลย
กินปะกินไหม อ่ะวันนี้
ถ้าดีทีเหลว <laughs> ถ้าดีทีเหลวนะ
กินไหม
เอามาลีไม่กินใช่ไหม
อ่ะสีส้มมะลิไม่กินนะครับ
ไม่กินอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลีลาลีลา เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ไหวถอยไปคิวอื่นต่ออยู่
<laughs>
อ่ะยังไงเดี๋ยวดูเหมือนลังเลนะเนี่ยมะลิเนี่ย
ไม่กินใช่ไหม
กินไม่กินกินไม่กิน ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วให้ฟินๆดีกว่าไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาให้พี่แพทเอามาให้ดูก่อนสิสีส้มสีส้มเป็นยังไงเมื่อกี้ยังไม่เห็นชัดๆโอ้โหอันนี้
มันเหมือนเป็น
สีเหลืองๆคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เป็นแบบนี้นะสีส้มนะใค่รอยากซื้อก็จะรู้ว่าข้างในเป็นแบบนี้นะ
ใช บำรุงผิวหนังและขนนะ
แต่มะลิไม่กิน
มารีไม่กินนะคะ
ลองเทสตัวอื่น
<laughs> ตับมองใหญ่เลย
กินไหม
ลีลา
นี่พี่แพทบอลคิดว่าตัวหลังเนี่ยกินนี่ตัวนี้น่าจะกินไหมลูกกินไหม
ลองไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
กินไหม รับจบ รับจบทุกสูตร รับจบทุกสูตรบอกเลยคนเนี้ย
เอาต่อไป
บอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้แบบว่า ทุกตัว
ใช่ทุกตัวที่จะกินนะ
ขับไวฟิต
สีน้ำเงิน
เรามาลุ้นแล้วว่าสีน้ำเงินจะผ่านด่านมะลิหรือเปล่านะ กินอะไรยากยาก
สีน้ำเงินเนี่ยเขาสูตรบำรุงกล้ามเนื้อเลยนะ
ดมทุกซองอ่ะกินหรือเปล่าดูดิ
คือกลิ่นเนี่ยมันคล้ายๆกัน
เหรอ
ใช่แต่ตับ
ตับ
ฟุตฟิตแล้ว
ตับตับบอกว่าเอื่อมตับดมบ้าง
โอ้ยตับเลีย
ตับบอกว่าไม่ต้องเทแม่ ตับนี่ก็กิน
อ่ะ
อยากตับยังกินแต่ดูดิดูข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยขอมือ แล้ว ขอมือแล้วใช่ไหม
ฟินกินใหญ่เลย
ฮะ
อ่ะตอนนี้ผ่านไป2 ซองแล้ว พี่มะลิเมื่อกี้สีฟ้าได้แต่ดม
พี่มารียัง
แต่ตับบอกว่าตับจองก็ผ่านไปก่อน
มารีเอาสีเขียวแล้วกัน
เขียวเลยนะ
นะ
สูตร
สูตรระบบย่อยทางเดินอาหารแล้วก็ก้อนขน
อ่ะมา กินไหมหนอกินไหมหนอ
อ่ะนะ ดมอีกแล้วครับ ฝ่ายพิสูจน์กลิ่นเนาะ ไม่ทำหน้าที่กิน
อ่ะหมอต่อคิวหมอต่อคิว
เมา
กินไหมครับโอ้ยเดี๋ยวเอามายั่วหมอก่อนมายั่วหมอนิดนึงนี่ รอก่อนนะลูกนะรอก่อนนะ
แผบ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 
แผบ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 แต่รอก่อนนะ จะเทแล้วเด้อจะเทแล้วเด้อหมอรอก่อนนะลูกจะเทแล้วเด้อเนี่ยพี่มะลิเนี่ย เหมือนจะให้ความร่วมมือทุกครั้งเลย อ่ะลองดู
คือเนื้อมันก็จะคล้ายๆกันหมดอะนะเพียงแต่ว่า
อ่าฮะ
สูตรใครสูตรมันมันจะมีก้อนเนื้อด้วยนะนี่
เป็นเนื้อปลาอะไรพี่แพท
น่าจะเนื้อปลาเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นทูน่านะคะ
อ่ะมา
โอเค มานี้ก่อนไหมลองไหม
ลองเลยมาดิ
เอาไป
กินบ่
สีเขียว
กินไหมนั่นไงเห็นไหม กวนประสาทจริงๆแมวตัวนี้
คือคนนี้กินยากนะคะกินยากมาก
กินยากมันกินยากอ่ะไม่เป็นไร
เอาละค่ะ มาให้เมาส์ดีกว่า
ป้าหมอดีกว่ามา
เมาส์
เราจะรับจบครับสำหรับสูตรสีเขียว ระหว่างนี้พี่แพทหันไปดู ฟินกับตุ๊บตับสิเป็นยังไงบ้าง
โอ้เกลี้ยงถ้วย
โอ้ฟินหมดแล้วตอนนี้ฟินกำลังรออยู่ว่าจะมีใครพอจะเหลือมั่งนะฮะ
ใครไม่กินบอก
ส่วนตับก็กินดูเดดูเดนิสัยดูเดดู
โหยหมดเลยอ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วอดฟินไม่เหลือของอร่อยของอร่อยลูกตับน่าจะชอบอ่ะอันต่อไปแพท
นี่เลย จริงๆสูตรนี้เหมาะกับสนิมมากเลยนะ
ทำไมล่ะ
ยูรินารีเป็นสูตรป้องกันการเกิดนิ่ว
อ๋อ อ่ะสนิมเขาเป็นอยู่นะโรคนี้
ใช่
ยังไงแล้วนี้ก็ต้องให้หนิมกินดิ
ลองดูแต่ทุกคนกินได้ค่ะ
กินได้หมดนี่ฟินกับตั้มเรียบร้อยแล้วฟินก็บอกว่าฟ้าขอดูได้ไหมแม่ฟ้า ดูอยากจะฟ้าแม่
เอาไหม <laughs> สำนัก
ไม่ได้ไม่ได้ตัวอื่นยังไม่กินลูกรออีกเพียบ
อ่ะสูตรนี้ ป้องกันการเกิดนิ่ว
อีกละทุกสีทุกซองเลยอ่ะ เอาอีกแล้วดูดิ
ไม่หน่วยพิสูจน์กลิ่น
คือเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าหน้าม้าพรีเซนเตอร์ เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์เดี๋ยวถ้าเป็นสนใจพื้นฟัดพื้นฟัดจมูกตลอดเลยดูดิดูดิดูดิ
ถอยดีกว่า
เห็นนะเห็นนะ
อ่ะเรามาเทกันนะ
อ่ะ เพื่อนๆคิดว่ามารีจะกินซองไหน
ยาง
มันหมดแล้วนะเนี่ยหมดทุกสียัง
หมดแล้ว
ตายแล้ว
อ่ะเทก่อนนะ
จะได้กินไหมลูกโอ้ยดู ไหลออกมาไหลออกมา เนื้อคล้ายๆกันจริงๆด้วยแหละ
คล้ายๆกัน คือ อันข้อดีของอันนี้มันมีนี่อีกอย่างหนึ่งนะ เขามีอะไรวะโพแทสเซียมไซเตรตนะอันเนี้ย
ในขณะนั้นดูพี่แพทดูลูกสาวพี่แพทไอ้ตับมอง
โอ้ย มองใหญ่เลย
ไหนลองให้ตับชิมสิ สีฟ้าตับก็กินนะแม่ กินนะ ดูท่าจะไม่อิ่มนะดูพี่มะลิแล้วก็ไปดมเช็คเช็คอ่ะดูไป
อ่ะคนนี้มากดดันหมออีกแล้ว
นี่ใครจะได้กิน ปีมารับจบสีฟ้านะพี่แพท
อืม
กินแล้ว ก็คือกินแทบทุกตัวแหละมีแต่พี่มะลิที่ไม่กินเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวอันนี้คือ mix ใช่ไหม
มิกค่ะ
เดี๋ยวพี่แพทจะ mix เลยนะ3ซองดูว่า ก็คิดว่ากินนั่นแหละไม่กินเดี๋ยวปิดรับจบ
มิกค่ะ
โอเคอ่ะ mix นิด
บุฟเฟ่
ให้ใครดีอ่ะ
ไอชง <laughs> ไอชง
ไอ้ชงลูกรัก
เออ
ไอ้ลูกชายพ่อ
มาชงยังไม่ได้กิน
ไม่บอกนะว่าซองเท่าไหร่ไปสืบกันเองเพราะว่าแต่ละร้านราคาน่าจะไม่เท่ากัน
สน ใช่ใช่แต่ไม่แพงนะไม่แพงไม่แพง
พอจะบอกราคาได้ไหม
ที่ซื้อมาคือ15 บาท
โอเค ร้านเปิ้ล
อืม
โอ้ยแพทก็เอาคุ้มเลยนะเนี่ย
โอ้ยคุ้มสิคะไม่ได้ค่ะของดีมีประโยชน์
นี่ดูแล้วเราข้างหลังดู
<laughs> ของดีมีประโยชน์
มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ เก็บตกหน่วยเก็บตก
คิดว่าจะเหลือเหรอใครยังมาเหลือให้เห็นนะ ใครยังมาเหลือให้ฟินเห็นนะฟินแบบฟาดเรียบ
ของมันแพงแม่ต้องกินให้หมด
ถูกต้องไอแมวเทศบาลคุ้มค่ามาก อันนี้เป็น mix ใช่ไหมให้ใคร
มิก นี่ไง
พี่ชงมา
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ปะมองตาแปบๆแล้วปะ มาพี่ชงมาพี่ชงได้กิน
มัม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 
โอ้ ชงผู้เสียสละครับแต่จริงอาจจะคุ้มก็ได้นะได้กิน4 รส
โอ้
สูตรพี่หมอบอกว่าแม่หนูยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มนะตั๊บก็ยังไม่อิ่มนะ
คุณแม่จะใจดีไหมเนี่ยเปิดซองใหม่ให้ไหมอ่ะ
ได้ฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ
โอเคอยู่นะพี่แพท
โอเคอยู่โอเคอยู่
ก็มันออกจะมูดหน่อยไหม
ใช่ออกจะมุดหน่อย
ทุกซองก็คล้ายๆกันแต่ว่ารายละเอียดในซองไม่เหมือนกัน
ครีมพอแล้ว
อันนี้ให้ใคร
ให้ตับ ตับอ่ะตับลูกอ่ะ
น่าตับกินซ้ำครับ แปลว่าอร่อย
แปลว่าถูกใจนะ
ถูกใจตับอยู่นะครับพี่หนิมมาช้าที่สุดเลย ดูนี่หนิมมาลูกมา
นิ่มมา นิ่ม
ขึ้นมาขึ้นมา
นิ่มมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 น้องหนิมเร็ว
เร็ว ขึ้นมาเร็ว
กินยากอ่ะ
อ่ะลง
นี่ไง
อ่ะ
โอเค
อ้าวหนิมกินนะหนิมกินสูตรนี้
หนิมกินนะเดี๋ยวว่าแต่หนิมเลยนี่มาอีกแล้วดูดิ
เก็บตก
เก็บตกเก็บตก
ใครกินไม่หมด
ทุกชาม
บอกฟินนะ
โอ้โหแล้วไม่อ้วนจะอยู่ไหวเหรอ
โอเค
เรียบร้อยกินครบทุกตัว
เรียบร้อยใช่ครับ
มีใครไม่ได้กินไหม
ไม่มีนะ
มีอยู่หนึ่งตัว
อ๋อ นี่ไงเจ้าแม่
ได้แต่ดมได้แต่ดม ตอนนั้นกินหมดมากน้อยก็กินนะครับโอเค
ท้องพิสูจน์ ก็เพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้นะคะไปที่ร้านเปิ้ลเพชรช็อปนี่แหละมีอาหารหลายแบบเลย
ใช่
นะวันนี้เราก็มาเปิด Maxima ให้ดูแล้วว่าข้างในแต่ละสูตรเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับผม
แล้วเพื่อนๆก็ลองดูถ้าใครเคยให้แมวตัวเองกินแล้วก็มาคอมเมนต์กันแต่ถ้าใครยังไม่เคยให้แมวกินก็มาดูที่นี่แหละค่ะ
ไปลองให้ชิมดูเปลี่ย
ลองดู
นบรรยากาศในการกินกับน้องๆเนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่
ก็อย่าลืมว่า คลิปหน้าจะเป็น
อะไรก็ไม่รู้
นะกด Subscribe กดติดตามเราไว้นะครับหรืออยากให้เรารีวิวอะไรก็
ลองดู
แนะนำอาหารเข้ามาได้
ใช่
โอเควันนี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นไปขึ้นไป นี่ไง นี่ไง ไปขึ้นไป ขึ้นไปดิ นี่ไง หมึก